เอยโยทุกคนสวัสดีครับผมอืมสบายดีกันไหมเอ่ยในวันนี้นะทุกคนผมจะมาสู้บอสต่างๆนั่นเองซึ่งบอสแต่ละอันก็แบบ <gasps> โคตรโหดแล้วก็แบบอือหือไปไปบอสแรกกันเลยดีกว่าบอสแรกยังเป็นแบบหนึ่งดาวอยู่เลยอ่ะทุกคนอ่าเขาให้ทำอะไรเนี่ยก็คือให้คุยกับตัวนี้อย่างนั้นเหรอไหนลองคุยดูซิฮึบผมว้ามาที่ไหนวะเนี่ยโอ้ ที่นี่ที่ไหนอ๋อมันเหมือนที่แบบคนขายของแล้วก็อืมพวกพวกอะไรต่างๆนั่นแหละโอเคผมว่าผมออกไปจากที่นี่เลยดีกว่าเราไม่ต้องการในพวกนี้อ่ะเออผมอยากสู้บอสเนี่ยเยติ now speak to ต้องคุยกับอันนี้อ่าคุยเสร็จแล้วอ่ะอ๋อเราต้องออกไปข้างนอกนี้หรือเปล่าซึ่งไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนอัปเกรดของอ่ะทุกคนตัวนี้ต้องการเพชรสิบห้าก้อนเพื่ออัปเกรดดาบอย่างนั้นเหรออันนี้ก็คือ enchant ต่างๆอ๋อสุดท้ายเราก็ต้องแบบว่าหาพวกนี้เพื่อมาแลกอย่างนั้นเหรอโอ้โอเคโอเคเราต้องแบบฟาร์มไปด้วยแบบตีบอสไปด้วยอย่างนี้แน่เลยไปตีบอสกันเลยดีกว่าบอสอันแรกเป็นยังไงอ่าโหโครงกระดูกเต็มเลยที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรนี่ไงบอสเยติบอสแรกเฮ้ยมาเอาอ่ะมาไหนบอสเยติไม่เห็นน่ากลัวเลยตีตีเฮ้ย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 อุ้ยอย่าพึ่งโอ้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 ผมติดผมติดนี่ตีกดย่อเพื่อกระโดดอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งงงงงงระบบใหม่อ๋อแป๊บหนึ่งตีอยู่ตีอยู่ตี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 แล้วก็กดย่อกระโดดเพื่อหลบอืมโอ้โหบอกเลยผมเซียนมากเกมแนวนี้ตีมาสิฮะจะกระโดดแล้วหรือเปล่ากระโดดหนีอืม <laughs> อย่างเซียนเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยมันกระโดดมาโอ้โหโดนโอ้ยเฮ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 ้ยผมโดนรัวๆเลยผมโดนรัวๆเลยตายไปสิเฮ้ยกระโดดหลบก่อนโดนรัวๆไปกระโดดหนีแต่เราใช้โล่ไม่ได้ใช้โล่ไม่ได้หนี <laughs> ปามุมมองแบบนี้น่าจะมันกว่าตีตีหลบอีกอืมอุ้ยแอนิเมชันบอสอย่างเท่เลยอ่ะพระเจ้าโอ้โหได้อุปกรณ์เพชรมาเยอะมากแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะฮึบใช้ได้ไหมอ่าอ๋อมันต้องไปวางอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละอันนี้ก็คือช่างมันก่อนอ่าต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ไหมยังยังขอแบบขอไปแลกของก่อนสิเพื่อนอุตส่าห์ได้ของมาซึ่งดี เอ่ออันนี้แบบซ่อมเหรออ่า and upgrade อ๋อหมายความว่าเราอัปเกรดแล้วก็ซ่อมได้อืมหุยอันนี้ดาบอันนี้เลยอะดาบ sharpness หุยผมว่าเอาเอาดาบเพชรเลยดีกว่าเอาดาบเพชรแล้วก็ซื้ออะไรได้อีกครับเนี่ยอืม ซื้อ enchant ไหมโอ้โหอันนี้แพงเกินอันนี้ก็แบบต้องใช้เพชรตั้งสิบห้าก้อนเลยเนี่ยผมว่าผมอัปเกรดนี้ดีกว่านี่ลงเอ่ออัปเกรดหมวกสิรองเท้าอะไรไปอัปเกรดหมวกฮึจึ๊บเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะก็คือกด shift เพื่อกระโดดก็คือหลบอืมก็คือเหมือน skill ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรไปเราออกไปจาก area นี้กันเลยดีกว่าฮึบออกมาแล้วไปไปบอสอันต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคนบอสอันต่อไปก็คือสองดาวเหมือนบอสปูยังไงไม่รู้แฮะมันคล้ายๆปูอ่ะทุกคนโอเคผมกดเลือกแล้วไปเราไปกันเลยดีกว่า หุยอันนี้แบบเท่ขึ้นเยอะเลยอะแล้วมันขายเหมือนกันไหมผมคิดว่ามันขายเหมือนกันใช่มันขายเหมือนกันโอเคมันบอกกู๊ดลักผมแล้วอ่ะผมจะต้องไปฆ่าแน่เลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโจรสลัดอย่างนั้นหรอเอาสิ่งของมาแลกแบบนี้นั่นเองหุยเจ๋งว่ะอ่าผมแลกเลยแล้วกัน lapis ไม่น่าจะต้องใช้ว่ะอ่าในกล่องนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีอะไรนะไปไปฆ่าบอสตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันบอสปูจริงหรือเปล่าโอ้ my god พระเจ้านี่มัน Lord of Thunder นี่มันพระเจ้าเลยไม่ใช่หรอนี่มัน Jesus เลยนี่หว่าตีเฮ้ยหลบอืมหลบมา มากระโดดไม่ใช่เรากันได้เรากันได้ผมกันไปแล้วนี่กันโอ้โหกระโดดหนีก่อนเฮ้ยอยากได้ธนูอ่ะขอกินแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะกินแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะฮึบกระโดดก่อนเฮ้ยมันวิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนฮึบกันกันตีตีขอโดดหนีแป๊บหนึ่งเอ้ยอันนี้มีกล่องอ่ะนี่กล่องนี้มีโทเทมด้วยว่ะเฮ้ยมีลูกธนูแสดงว่าต้องมีธนูขอแบบขอใส่แทนอันนี้เลยละกันกันตายผมว้าไปกระโดดไปฮึบเก็บของเก็บของเก็บของเฮ้ยมีด่านต่างๆมีของ loot ด้วยว่ะเจ๋งเจ๋งอ่าของไม่น่ามีแล้วนะทุกคนไปเราไปฆ่ากันเลยดีกว่าโอ้โหมันมี minion ของมันด้วยเหรอเฮ้ยอย่ามาอย่ามาระเบิดสิตายไปสินี่แน่โอ้โหโอ้โหโว้ไม่นะไม่นะมันช่างโหดซะเหลือเกินคนดื่มคนดื่มมันนี้แป๊บนึงแล้วก็กระโดดตีกด critical critical ผมไม่กลัวแล้วผมมีโทเทมผมจะแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยซึ่งซึ่งหน้าเลยซึ่งซึ่งหน้าเลยดาบก็แรงไม่ตายได้ไงแต่ผมจะตายแล้วเนี่ยไม่กลัวครับผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวไม่กลัวมาสิมาสิตีมันจะทำอะไรอ่ะผมหนีก่อนแล้วกันโอ้ my god มันเสกมันเสกลูกน้องมาครับผมทุกคนนี่มันมี minion ของมันอยู่อ่ะออกไปโอ้ยน่ารำคาญหนีหนีจังหวะนี้ต้องหนีฮึบกระโดดฮึบตีตีฮึบจะตายแล้วมันใกล้ตายแล้วทุกคน Lord of Thunder พระเจ้าแห่งสายฟ้าโอ้ my god แตกกระจุยไปเลย <laughs> โคตรสุดยอดอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือหัวของบอสที่แล้วเนี่ยเลยอ๋อเราได้หัวมาแบบเรื่อยๆเลยอุ้ย Lord of Thunder เหรอหุยอย่างเท่แล้วผมแลกหมวกมาทำไมถ้าผมได้อย่างนี้เออเก็บเพชรไว้เลยดีกว่าโอเคไปไปด่านต่อไปกันเลยครับผมผมอยากแบบอยากสู้แล้วอ่ะอยากสู้แล้วครับแล้วข้างนอกนี้มีอะไรอ่ะนั่นไงทุกคนเราต้องเอาหัวไปวางไอ้พวกนั้นแน่เลยอ่ะหัวแรกคืออะไรนะหัวสิงโตใช่ไหมหัวเยติหัวเยติอยู่ข้างหน้านี้เลยอยู่ใกล้ๆนี้เองครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองผมก็งงตั้งเนินหัวของเยติไปจัดไปมันเป็นรูปปั้นเหรออ๋อแสดงว่าถ้าเราฆ่าปุ๊บเหมือนเรามาแบบมาวางรูปปั้นนั่นเองแต่ไม่รู้ว่าวางไว้ทำไมใช่วางไปทำไมขี่รถได้หรือเปล่าฮึบอุ้ยขี่รถได้ว่ะอันนี้ร้านไอติมอย่างนั้นเหรอร้านฮอทดอกเฮ้ยร้านฮอทดอกจริงด้วยฮะเฮ้ยมันสุดยอดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยแบบนี้ไปไปร้านอะไรนะอ่าผมจำร้านไม่ได้แป๊บนึงอ่าไม่ใช่ร้านสิไป ถนนตรง เฮ้ย อันนี้เขาขายแหละ food seller ขายอาหารอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาอ่ะ เออผมถึงหรือยังเนี่ย ข้างหน้านี้อย่างนั้นเหรอ ข้างหน้านี้ ข้างหน้านี้ ผมว่าผมต้องเดินไป เฮ้ย มีกล่อง ขอ loot หน่อยนะครับ ข้างหน้านี้ผมรูปปั้นแห่ง Lord of Thunder นี่ไง โคตรสวยเลย สุดยอดมาก ไป เราไปภารกิจอันต่อไปของเราเลยดีกว่า ขอกลับไปยังที่ที่เรามาก่อนนะ ผมจำที่ไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ย นี่มันรถตำรวจ รถตำรวจก็มา เฮ้ย มีแบบอะไรอะสเก็ตบอร์ด ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด อ่า ที่มันขี่ตรงน้ำอ่ะ ที่มันเหมือนมอไซค์อ่ะ ผมลืมละ อันนี้ร้าน coffee อ๋อ ไม่ใช่ร้าน coffee นี่มันบ้านของเราเลยนี่หว่า โอเค กินฮอทดอกแป๊บหนึ่งฮอทดอกงำงำอร่อยเลยครับผม ไปบอสต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งบอสต่อไปมันดูเหมือนมินเนี่ยนแฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรอะ Let's go บอสต่อไปหุยเราอยู่ที่ทะเลทราย ซึ่งมันน่าจะเกี่ยวอะไรกับทะเลทรายแน่นอน ผมว่าผมต้องทำให้ตัวผมถึกขึ้นแล้วอะซึ่งผมผมไม่ถึกเลยตอนนี้เออนี่ไงลูกธนู มีลูกธนูขายไหม นี่ไงลูกธนูหืมแรกเลย อันนี้สำคัญเอ้ย ก่อน netherite กับก่อเพชร ผมว่าก่อเพชรน่าจะคุ้มกว่า เพราะมันมี enchant พอดีแล้วไง อันนี้ใส่ไว้เลยแล้วกัน มันเท่ดีอะหมวกเนี้ยน่าจะมีประโยชน์อยู่นะ โอเค กินฮอทดอกไป แล้วก็กลิ้งไปเลยครับผม อะไรครับเนี่ย อู้ นี่มันบอสตัวตุ่นเหรอเฮ้ย น่ากลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดูด มันดูดผม มันดูดผม นี่ โอ้โห เราตีแรงอยู่นะเนี่ย ตีแรงอยู่ เฮ้ย อย่าดูด อย่าเพิ่งดูดนะ นี่ เราอยู่หลังครับผม เฮ้ยเฮ้ยมันหมุน มันหมุน เราก็หมุนตามสิ มันหมุนเราก็หมุนตาม เฮ้ย แอปเปิลผมอยู่ไหน ขอกินแอปเปิลก่อน เฮ้ย มันจะกระโดด ขอนี้ก่อนเดี๋ยวจุ๊บอุ้ย ผมร่วง ช่วยผมด้วย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ย ผมร่วง โอ้โห ทำไมมันแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอหนีก่อน โอ้โห โทเทมผม เฮ้ย มันจะแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหโว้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 ใจเย็นใจเย็น ตีก่อน ตี อย่าเพิ่งหันมา พุ่งไปครับผม นี่ ตีเร็ว ตายเร็วๆเถอะ ถ้ามันใช้ ulti เหมือนเมื่อกี้ผมตายแน่เลยว่ะ ผมไม่มีโทเทมเหลือแล้ว โอ้ ต้องหนีแล้ว อันนี้ต้องหนี อันนี้ต้องหนีครับผม เฮ้ย นี่ไง meteor ของมันอะ oh my god เราต้องหนีออกไปจากระยะของมันอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยังโดนอยู่เหรอ เฮ้ยโคตรมันเลยอะแบบนี้ พุ่งไป พุ่งไปตี พุ่งไปตี จังหวะนี้แหละ ตอนมันไม่ใช้ ulti Dino Devourer เหรอ ชื่อมันอะอ่านยากจัง อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้ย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  ตีก่อน โอ้โอ้ติดพิษแล้ว ผมติดพิษ แย่แล้ว ผมว่าผมตายเพราะผมตาย โอเค ไม่ตาย oh my god เมื่อกี้ตัวอะไรวะน่ะ เหมือนตัวใน Plants versus. Zombies เลยอะพุ่งไปครับผมเฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมืออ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 ือเอ้ย ขอบคุณที่ดึง ขอบคุณที่ดึง แล้วก็ตายไปเลยฮะบอ มโอ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ย เราได้อะไรมาเนี่ย ไดโน เมเทล เมเทโดโดโอ้ยิงไฟแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มหืมเฮ้ย เราได้ของที่มีมีประโยชน์แล้วว่ะ โอเค กลับบ้านกันเลยดีกว่า เรากลับบ้านมาแล้ว ไปไปอันต่อไปกันเลยดีกว่า ผมว่าผมรีบไปกันเลยดีกว่า ผมว่าผมจะสู้ถึงตัวแบบว่า ผมจะสู้มังกรแล้วกัน ตัวถึงตรงนี้ ไปอันต่อไปก็คือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวลิง ใช่ มันคือมังกี้ดีลูฟี่ไม่ใช่ enchant ของอย่างนั้นเหรอ อืม ยังไม่อยาก enchant แฮะ มีน้ำยา strength ไหมมีน้ำยา jump boost มีโล่ ผมว่าผมต้องใช้ชุดเกราะ แล้วก็รองเท้ามา ชุดเกราะรองเท้า ชุดเกราะรองเท้า เยี่ยม เยี่ยมไปเลยตอนนี้ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เอานี้มาแลกเพชรได้ จัดไปครับผม เอามาแลกเพชรหน่อยฮึบ เอานี้มาแลกไปหมดเลย อ่า emerald มาแลกเพชร โอเค ถือว่าคุ้มอยู่ มี crafting table ให้ผมไหม <laughs> ผมอยาก craft ไม่เป็นไรครับผม เราจะต้องไปสู้ลิงแล้วอ้วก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 ว่าไงลิง หุ้ยลิงเต็มเลย นี่มัน Monkey King โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะ โล่ผมหายไปไหนวะเนี่ย นี่ไงโล่ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเลยมา เอาธนูยิง ธนูยิงได้บ่เฮ้ยยิงไม่ได้ว่ะ เฮ้ยยิงได้อยู่ นี่แน่ หลบก่อน ฮึบ หลบได้ หลบได้เว้ย แล้วก็ meteor ไปครับผม meteor บึ้ม เฮ้ย มันไม่ค่อยแรงเลยอืม กัน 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 แล้วก็ตีตูด หนีก่อน หนีก่อน ฮึบ มาสิ มาสิ หลบได้ หลบได้ หลบได้นะ ฮึบ หลบได้เว้ย อย่าต่อยโว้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 พุ่งไปครับผมฮึนี่แน่ นี่ นี่ ตี ผมจะตาย ผมจะตาย ขอกินก่อน อย่าเพิ่งกิ้งมาสิ อย่าเพิ่งกิ้งมา น่ากลัว โอ้ my god อย่าเพิ่งกิ้งมาหลบทัน หลบทัน หลบก่อน เฮ้ย มี crafting table เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง เฮ้ย มีของ loot thank you thank you อ่าเฮ้ย อันนี้ craft ได้ ขอนี้ก่อน ขอสำรวจก่อน สิ่งของเป็นอะไรที่สำคัญ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องเยอะแหละ ผมขอทำไอ้นี่ก่อนนะ บล็อก lapis เออ กล่อง กล่องไม่มีอะไรเลยอะตรงเนี้ย กระโดด กระ กระโดดไป โอเค ไม่น่าจะมีกล่องเหลือแล้วนะ เฮ้ย อันนี้เปิดได้ป่ะ เปิดไม่ได้ พุ่งไปตีเลย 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 หลบ หลบ ตี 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 หุยหุยหุยอันนี้อันตราย อันตราย ใจเย็น ใจเย็น เย็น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  เออ พิว เฮ้ย ลิงมาอีกแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งต่อยท้องตัวเองเจ็บนะน่ะอุ้ย ผมไม่มีลูกธนูแล้ว แย่แล้วไง ลิงครับผม ลิง ลิง ลิงบาบู Gorilla King Gorilla King พุ่งไป พุ่งไปตี พุ่งไปตี นี่ ตีตูด ตีตูด อืมตีตูดโคตรเกย์เลย อืม warp warp ก่อน กินฮอทดอกงำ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 พุ่งหนีก่อน มา มา หนี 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 ตีตูด ตีตูด ติด critical ติด critical critical ติดคีตาย โอ้โห เลื่อนรถแบบรัวๆ มันตีผมไม่โดนแล้ว โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่ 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 ผมจะจบตรงนี้ไม่ได้ กินแอปเปิลก่อน ฮึบ หลบ อืม ตี ตีกอริลล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบก่อน ตาย ตายไปสิ พุ่งเอาไป พุ่งเอาไป ตี ติดขี้ตาย ผมว่าตาย เอ อในที่สุดก็ตายได้สักทีพระเจ้าเอาของมา <laughs> โอ้ยโคตรยากเลยตัวนี้ banana เหรอ banana ทำอะไรได้อะโอ้เสกลิงมากงั้นเหรอตีลิงได้ด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าผมไปตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยดีกว่าตัวสุดท้ายก็คือมังกรนั่นเองโอ้โหระดับความยากแบบ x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  สี่ตัวเลยอะ Let's go ครับผมเฮ้ยผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย I hate water เฮ้ยผมว่ามันโผล่มาจากใต้น้ำเนี่ยเลยอะแย่ละผมซื้อของอะไรไม่ได้เลยที่นี่เฮ้ยเอาจริงซื้ออะไรไม่ได้จริงนะเนี่ยอืมผมต้องไปไหนอะผมต้องเดินแถวๆนี้อ๋อ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยยิงผมต้องเอา cannon ผมยิงหรือเปล่าเนี่ยฮึบยิงเฮ้ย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 แล้วผมจะตีไงตีที่น้ำเหรอ นี่ตีนี่มันมังกรน้ำครับผมรีเวียแดนชื่ออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่าแล้วไงต่อเสกลิงมาเสกลิงเสกลิงลิงช่วยอะไรได้เนี่ยไม่น่าช่วยอะไรได้นะตีก่อนตีสัตว์น้ำเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนกลับมาก่อนเฮ้ยแต่นี้ตัวนี้ตีง่ายมันไม่ค่อยมี damage เลยอ่ะนี่ตีไปรัวๆหรือมัน bug วะเนี่ยตีไปครับผมเฮ้ยมังกรอยู่นิ่งๆสิมังกรน้ำนี่แน่นี่นี่เฮ้ยตีง่ายเกินเอาแบบยากๆได้ไหมหรือผมทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือผมตีใต้น้ำหรอผมต้องอยู่บนบกหรือเปล่าไม่น่าใช่นะมังกรมันมั่วมันตีผมไม่โดนอ่ะมันทำอะไรผมไม่ได้อ่ะนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรทำอะไรอ่ะมังกรทำอะไรไม่ได้จริงมังกรเอ๋อแล้ว เฮ้ยมังกรทำอะไรสักอย่างเฮ้ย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 เออเอาเอาผมจะตายจริงแล้วเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอหลบก่อนพุ่งกลิ้งตรงน้ำได้ด้วยนะแปลกนะเรากลิ้งตรงน้ำได้ด้วยเอาบานาน่าไปกินไปลิงช่วยตีหน่อยลิงไม่ช่วยตีเลยอ่ะผมตีเองก็ได้วะอาหารผมหมดอาหารผมนี่อาหารผมเฮ้ยกลิ้งก่อนกลิ้งกลิ้งอุ้ยมันมันมันโยนปานวาลีผมมันโยนปานวาเลียมาเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนแล้วนี่ นี่เน่นี่นี่เน่ตายไปสิ โอ้ my god <laughs> เฮ้ยได้อะไรมาเนี่ยเฮ้ยมีมีมีหอกด้วยอ่ะไม่ใช่หอกมันคืออะไรอ่ะตรีศูนย์ใช่ไหมไหนลองดูซิหุ้ย Lost Trident ชาร์จยิงป้ามโอ้ my god <laughs> นี่ผมกลายเป็นอะไรแล้ววะเนี่ยฮึบ <laughs> โอเคกลับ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 มาแล้วโอเคโอ้โหอันนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเอ้ยทุกคนอยู่ดีๆผมก็ล่องหนมาอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่บอสอันต่อไปเป็นอัศวินแล้วก็มังกรแดงมีนักเวทแล้วก็อะไรวะเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์อะไรสักอย่างอ่ะทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้กับพี่หุ่นยนต์คนนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยลามันลากันไปก่อนนะผมสวัสดีครับ